เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warriors แปด หรือว่าเกมสามก๊กกันอีกแล้วนะครับมารอบนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บอาวุธกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นคิวของเขาคนนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเตียวจูล่งแห่งเสียงสารนั่นเองครับหรือว่าเจ้ายูนนั่นแหละนะครับ ก็คือเขาคนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวโปรดของผมนะครับที่ชอบเล่นมากชอบเล่นมาตั้งแต่ภาคสามแล้วนะครับจนมาถึงภาคแปดภาคนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นตัวที่ผมเนี่ยเล่นเข้ามือที่สุดแล้วนะครับตัวจูล่งเนี่ยนะโอเคต่อไปเนี่ย เราก็มาเลือกด่านนะครับด่านที่เราจะไปเก็บอาวุธกันเนี่ยก็ต้องเป็นด่านของชูกัวนะครับหรือว่าจกก๊กมันจะอยู่ในภารกิจที่มีชื่อว่ายุทธการที่อีเหลงนั่นแหละนะครับก็คือภารกิจครั้งนี้ไปเลือกกันเลยครับต่อไปเราก็มาเลือกม้าให้จูล่งกันก่อนแล้วกันนะครับ จูล่งเนี่ยเขาเป็นคนใช้ม้าขาวนะครับผมก็เลือกไว้แล้วแหละนะครับเพราะว่าม้าขาวตัวนี้เนี่ยมันดีที่สุดแล้วม้าอื่นเนี่ยผมขายทิ้งไปเลยนะครับม้าขาวตัวอื่นเนี่ยเหลือม้านี้ไว้ม้าเดียวนะครับเพราะว่ามันดีที่สุดในบรรดาม้าขาวแล้วนะครับอาจจะไม่เท่าเต็กเล้านะครับเพราะว่าเต็กเล้าเนี่ยมันโหดกว่าเยอะเลย แต่ว่าจูล่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ม้าเทพหรอกครับใช้ม้าธรรมดาก็พอแล้วโอเคครับต่อไปก็อาวุธนี่คือไอ้ที่เห็นมันมีพลังแฝงเยอะๆแบบว่าเทพโหดเนี่ยก็เดี๋ยวภายหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในโหมดสร้างเมืองแล้วกันนะครับว่าเราต้องทำอะไรอาวุธเราต้องติดธาตุไหนบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเองนะครับก็เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรามาเล่นเก็บอาวุธกันก่อนแล้วกันนะครับโดยภารกิจครั้งนี้นะครับในการปลดล็อกอาวุธห้าดาวของจูล่งเนี่ยก็คือเราต้องทำสามภารกิจนะครับภารกิจแรกนะครับก็คือเราต้องไม่ให้ฮันตงเนี่ยเข้ามาเผาป่าได้นะครับแล้วก็ภารกิจที่สองเนี่ยต้องตามหาเล่าปี่ที่หายตัวไปนะครับเพราะว่าพอเริ่มฉากมาปุ๊บเนี่ยเล่าปี่ก็จะหายไปเลยนะครับก็ต้องเป็นหน้าที่จูล่งที่ต้องไปตามหาเขานะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับภารกิจที่สามเราต้องสังหารสามคนนี้นะครับนั่นก็คือเหล่งทองกำเหลงแล้วก็จิวท่ายนั่นเองครับก็สังหารให้ได้ภายในเก้านาทีผมว่าไอ้สามเงื่อนไขเนี่ยมันฟังดูเหมือนยากนะครับแต่มันโคตรง่ายเลยเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับมาดูกันซิว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะครับมา เริ่มกันเลยครับเปิดฉากมาไอ้กวนหินกับเทียวเปามันก็เนี่ยทะเลาะกันใครเก่งกว่านู่นนี่นั่นนะครับโอเคไปสรุปเป็นเรื่องปุ๊บแป๊บแป๊บแป๊บโอเคเรียบร้อยมาแล้วปีก็จะออกคำสั่งว่า อ่าซุนกวนเนี่ยต้องชดใช้ด้วยชีวิตเลยนะครับที่มาทำให้น้องของเขาเนี่ยต้องตายนะครับ อืมเนี่ยพอเริ่มภารกิจมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเล่าปี่ก็หายแวบไปเลยนะครับนี่ครับไอเดี๋ยวมันก็มีแสงสีเขียวกระพริบบอกเนี่ยว่าเราต้องมาทางไหนนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าจะหาเล่าปี่ไม่เจอนะครับเพราะว่ามันบอกทางอยู่นะมันไม่ได้ใจร้ายไส้ระกรรมอะไรขนาดนั้นนะครับอืม นะครับมือระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องฆ่าพวกนี้ให้หมดเลยนะครับไอ้พวกมีชื่อเนี่ยเราอย่าให้เหลือนะโอ๊ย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 นี่เลยครับ มุโสทวนมังกรของจูล่งอุ้ยอุ้ยเป็นตัวที่ผมเนี่ยเล่นโคตรเข้ามือเลยนะครับโอ๊ยโดนโดนโดนอะไรเนี่ยฮะมันโดนอะไร ลูกกระจอกเหรอ โอ๊ยเอ้า <laughs> อะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเห็นไหม ถึงเราจะไม่ใช้อาวุธห้าดาวหกดาวเนี่ยแต่ว่าพลังแฝงของอาวุธธรรมดาแม่งโคตรเทพเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดจริงๆมีอะไรให้มากกว่านี้ไหมนะครับ มามามา มาเดี๋ยวมันจะมีตัวโผล่ขึ้นมานะครับนั่นไงนั่นไงมามาเอ้ย นี่ เขาเรียกว่าอือท่าสวรรค์ทิ่มแทงนะครับเรียบร้อยจบหมดเกลี้ยงครับ มาต่อไปเราก็ไปสกัดฮันตงก่อนนะครับอย่าให้เขาเข้ามาเผาป่าเราได้ ไอ้ฮันตงเนี่ยมันจะมาเผาป่าเพื่อที่จะต้อนเล่าปี่ให้ออกมานะครับ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเรานะครับไปกำจัดเขาก่อน ไปกำจัดเขาก่อนละกันนะฮันตง มามาอุ้ยทำอะไรวะ <laughs> อุ้ยจิ้มขลวงข้ามสังสวัสดิ์นะครับจุ๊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 บเอาอ๋ออาวุธเราแพ้ทางเขานะครับมันก็เลยตีไม่ชะงักเลย อุ้ยอุ้ยอืม เฮ้ยโอเคเรียบร้อย ทีนี้ครับ ภารกิจที่สองก็คือต้องตามหาเล่าปี่ภารกิจแรกเนี่ยเราทำสำเร็จไปแล้วนะครับก็คือหยุดยั้งฮันตง ทีนี้เหลือเล่าปี่นะครับไปตามหาเล่าปี่กัน ท่านเล่าปี่ท่านอยู่ไหนข้ามาช่วยแล้ว ข้ามาช่วยแล้วพ่อลูกนี่ไม่ทิ้งเชื้อกันเลยนะครับต้องให้จูล่งไปช่วยตลอดนะตอนนั้นก็ไปช่วยอาเต้าออกมานะครับตอนนี้ก็ต้องมาหาตัวเล่าปี่อีกอะไรกันวะ อุ้ย เล่าปี่อยู่ไหน ไอ้พวกนี้เจ้าเอานายข้าไปไว้ที่ไหน อุ้ย อ๋อนั่นเหรอ สงสัยเล่าปี่จะไปอยู่นู่นนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะผมลืมฆ่านะครับ ผมลืมฆ่าไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวกระพริบกระพริบบอกตรงนี้นะครับนี่เราต้องฆ่าให้หมดนะครับอย่าให้ตัวมีชื่อเนี่ยหลุดรอดออกไปได้ เอ้ยเฮ้ยชุบชุบชุบโอ้ยอ๋อจูล่งเนี่ยท่าพิเศษของเขาก็คือเป็นการเนี่ยครับกระเถิบหลบอย่างเงี้ยนะ <laughs> อือ เป็นการกระเถิบหลบชุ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 บโอเคครับเราเจอตัวเล่าปี่แล้วนะครับ ไปหานายของเรากันดีกว่า ทำภารกิจที่สองให้สำเร็จนะครับ มาท่านเล่าปี่ข้ามาช่วยแล้ว ข้ามาช่วยแล้วกำลังเดี่ยวกับลกซุนอยู่เลยหรือ กำลังเดี่ยวกับลกซุนอยู่เลยเราจะไป <laughs> ขัดขวางนายของเราดีไหมเนี่ยปล่อยให้ท่านได้สนุกเถอะเฮ้ยจุ๊บเอาไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่ติดงั้นก็เจอท่านี้หน่อยเอ้ยเออเอา ทิมไม่โดนนะครับไปทิมใครไม่รู้เมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อยครับ ช่วยเล่าปี่สำเร็จแล้วโอเคครับต่อไปเราก็ต้องทำภารกิจที่สามนะครับนั่นก็คือการสังหารเหล่งทองกำเหลงแล้วก็จิวท่ายนะครับให้ได้ภายในเก้านาทีเอ้ย มันก็ง่ายอยู่แหละ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ว่ากำเหลงเนี่ยกว่ามันจะโผล่มาก็อีกสักพักนะครับ แล้วก็เคลียร์ไอ้พวกนี้ไปก่อน เคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะ มาตอนนี้ทีมเราได้ลู่ได้ทางแล้วนะครับ เอาลีใต้นะครับ ลีใต้โอเคกำเหลงเกิดแล้วนะครับมาลีใต้มาเนี่ย เอาเอายังไงเนี่ย <laughs> เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์สวน งั้นเดี๋ยวผมไปหากำเหลงก่อนแล้วกันนะครับกำเหลง กำเหลงอยู่ไหนอยู่ไหนกำเหลงอยู่นี่ นี่แหละมา เจอนี่หน่อยสุดยอดมุโซของจูล่งเตียวจูล่งแห่งเสียงสารจำชื่อเขาไว้ ลีใต้ลีใต้มานี่ลีใต้ ลีใต้เออหูย โคตรไกลครับไกลแล้วก็แรงมากแรงแล้วก็เร็วด้วยนะครับนี่แหละจูล่ง <laughs> สมกับเป็นพระเอกนะครับถ้าแต่ละอย่างมันต้องอวยเข้าไว้นะ มา ไปต่อกันเลยครับต่อไปก็จิวท่ายกับเหล่งทองนะครับ ไปหามันกันว่าพวกมันอยู่ตรงไหน เราจะไปกำจัดให้หมดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยใช่ไหมเหล่งทองหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ้าว ไปมาผิดทางครับผม <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยแหลกเด้ ไม่แหลกเออนี่ไงเหล่งทองอื้อเจอแล้วอื้ออื้อ มาเหล่งเหล่งทองเหรออุ้ยอุ้ยเอียนเอ้าอุ้ยเอียนอยู่ด้วยเหรอภารกิจครั้งนี้ อะผมจำไม่ได้นะครับ อุ้ยเอ้าไม่ตาย เปลี่ยนอาวุธอือตายไหมเรียบร้อยครับเหลือจิวท่ายแล้วหาเลยครับหาเลยจิวท่ายอยู่ไหน จิวท่ายอยู่ไหนเนี่ย จิวท่ายไม่อยู่ตรงนี้นะครับอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอเคมันจะอยู่กับซุนกวนนี่เองนะครับผมก็ลืมไปองครักษ์ของซุนกวนมันก็ต้องอยู่กับซุนกวนใช่ไหมเรียบร้อย เสร็จสับโอเคอาวุธเกิดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกัน อ้าวไม่ใช่อันนี้ครับนี่ อาวุธมันก็จะไปเกิดตรงนั้นนะฮะตรงกลาง นั่นแหละไปเก็บกันก่อนเลยแล้วกันครับเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวลืมเหมือนกวนหินอีกเดี๋ยวยุ่งเลยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องวนกลับมาเล่นใหม่อีกนะเสียดายมาอาวุธอยู่นี่ใช่ไหมนี่ไงครับ อาวุธกล่องทอง เออเก็บมาแล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมาต่อไปก็ถึงคิวของอาวุธหกดาวกันแล้วนะครับมันก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องเสริมตรงนี้นะครับมีชื่อว่าการหลบหนีออกจากกังตังนั่นเองครับก็รู้สึกว่าในเนื้อเรื่องหลักนะครับผมก็เล่นเป็นจูล่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเก็บไปแล้วแหละนะรอบนี้มาทำคลิปก็เลยขายทิ้งหมดเลยนะครับก็คือภารกิจครั้งนี้มันจะมีอาวุธหกดาวของจูล่งเนี่ยซ่อนอยู่นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ยก็ต้องมาเปลี่ยนชุดให้จูล่งกันก่อนแล้วกันนะครับเป็นชุดภาคเจ็ดชุดภาคเจ็ดเนี่ยส่วนตัวผมว่าผมชอบนะเพราะว่ามันดูเนี้ยบดีนะครับก็จูล่งเนี่ยมัดผมหางม้ายาวลงมายาวเฟื้อยแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับเสียไปก่อนนะครับโดยเงื่อนไขในการปลดล็อกอาวุธหกดาวในภารกิจครั้งนี้ของจูล่งนะครับก็คือเราต้องสังหารในสามคนนี้นะครับนั่นก็คือพัวเจียงนะครับเจียวขิมแล้วก็จัวจ่องนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆถามผมว่าไอ้สามคนนี้มันคือใครนะครับทำไมถึงไม่ค่อยได้ยินชื่อเลยนะครับผมก็จะขอตอบเลยนะครับว่ามันเป็นตัวประกอบนะครับนั่นแหละนะ <laughs> โอเคปะเริ่มกันเลยนะครับ จัดมาคือไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็แค่รอให้สามคนนี้มันโผล่หัวออกมานะครับ แต่ก่อนที่ไอ้สามคนนี้มันจะโผล่หัวออกมานะครับเราก็ต้องพาเล่าปี่เนี่ยไปยังสุดกลางของแผนที่ซะก่อนนะครับไอ้สามคนนี้มันถึงจะโผล่หัวออกมาได้นะครับก็มันเป็นคำสั่งของซุนกวนนะครับที่จะบอกให้สามคนนี้ไปสกัดเล่าปี่ไว้แต่ว่าอย่าลืมดิว่าเขามากับจูล่งนะ เนี่ยแหละแป๊บเดียวตายเห็นไหมล่ะถ้าจะฆ่าเล่าปี่แล้วก็มึงต้องผ่านจูล่งไปซะก่อนนะครับ เอาโดดสิโดดสิลูกเอา โอ้โหเสียฟอร์มเลยนะครับ <laughs> ชุดจูล่งในภาคเจ็ดเนี่ยเออมีความรู้สึกว่าเนียบนะครับเนียบแบบเนียบสุดๆเลยแล้วก็มีความใกล้เคียงในตามประวัติศาสตร์อยู่พอสมควรนะครับ มาอันนี้จูกัดกิมนะครับเป็นพี่ชายของคงแม่ง เป็นที่ปรึกษานะครับตอนนี้ ก็นะตระกูลจูกัดเนี่ยรับใช้สามก๊กเลยนะครับจูกัดกิมก็ไปรับใช้ง่อก๊กนะครับแล้วก็จูกัดเหลียนโขงเบ้งก็มารับใช้จกก๊ก แล้วก็คนสุดท้ายนะครับจูกัดเอียนเนี่ยก็ไปรับใช้กับวุยก๊กนั่นแหละนะครับก็นะครับตระกูลจูกัดเนี่ยเป็นที่ปรึกษากันหมดเลยไม่มีใครเป็นแม่ทัพสักคนเลยนะครับเอ้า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  เจอท่านี้หน่อยสวรรค์ทิ่มแทงเอ้ย ไม่เป็นไรเออนี่ไงเด้งสัตว์ <laughs> เด้งไปเลย เด้งจนลอยเนี่ยนะ ภารกิจครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมากันสี่คนนะครับก็จะมีจูล่งมีเล่าปี่แล้วก็ซุนฮูหยินเนี่ยแล้วก็จะมีคนที่นามสกุลเหมือนจูล่งอีกคนหนึ่งนะครับชื่ออะไรไม่รู้นะครับชื่อจูทองก็แบบ <laughs> ใครว่าจูทองไม่รู้จักเนี่ย เฮ้ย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  นี่เนี่ยเอ้ยความเร็วเป็นของปีศาจนะครับและปีศาจตัวนี้มันก็ใช้สายฟ้าสีครามซะด้วยโอ้ย เสียฟอร์มอีกแล้วอีหยาเฮ้ยอ่ะ ไอตัวนี้เหรอ วันอะไรมันวันอะไร เอ้ย โอ้โหอาวุธขึ้นมาเพียบเลยนะครับเออดีดีดีช่วงนี้ผมขัดสนอาวุธนะครับ เฮ้ยโอเคครับเปิดสิเอาประตูตรงนี้ไม่เปิดนะครับอ๋อต้องกำจัดไอ้พวกมีชื่อเสียก่อน ใช่ไหมเออต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเราต้องกำจัดไอ้สามคนที่มันจะโผล่หัวออกมาเนี่ยนะครับไอ้พวกหัวเจียงอะไรพวกนี้เนี่ยให้ได้ภายในสิบสี่นาทีนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าเวลามันจะน้อยอะไรนะครับก็สิบสี่นาทีเลยนะเว้ยเยอะจัดเลยนะ ก็ใช้คุ้มหน่อยแล้วกัน มาประตูเปิดแล้วนะครับ จัดมาไอ้แม่ทัพตัวนั้น มันมาขวางทวนมังกรข้างั้นหรือเอ้ย มันเคลื่อนที่ไปอย่างงี้ แล้วก็เป็นอาวุธอัดหน้าไปก่อนนะครับชอบท่าเป็นอาวุธมากเลยอะ <laughs> เออผมจำใน teaser ภาคหกได้นะครับที่จูล่งใช้ท่าเนี้ย ใช้ท่านี้แล้วก็ไปโดนอาวุธของลิปโป้ที่มันปาลงมานะ <laughs> โคตรเท่เลยวะเนี่ยท่าเนี้ยสุดยอดนึกว่ามันจะไม่มีใช้แล้วนะครับแต่ก็เอามาใช้ในภาคเจ็ดเลยนะ แต่ว่านะไอ้ท่าที่จูล่งเกี่ยวคอแล้วก็หมุนไปรอบๆนั่นน่ะนะมัดเจียวก็เอามาใช้ <laughs> นะไปลอกของจูล่งมานะครับมาเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยครับลีใต้ไปแล้ว เรียบร้อย มาสิบสี่นาทีครับเวลาเหลือๆเล่นๆไปอยากเล่นตรงไหนก็เล่นไปเลยนะครับ <laughs> แต่อย่าให้สิบสี่นาทีมันหมดแล้วกันนะ มา ตัวต่อไปก็ไอตัวนี้นะครับจัดมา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  come on man เฮีย มาแล้วก็วิ่งชาร์จก่อนชึบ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 โอ้ท่านี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับเออรู้สึกว่าในภาคหกเนี่ยมันจะมีท่าท่าหนึ่งนะครับที่จูล่งเนี่ยอ่าวิ่งไปสักพักนะครับแล้วก็กดท่าโจมตีใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าหมุนตัวรอบๆแบบนี้ไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะมันเป็นอีกท่าหนึ่งเนี่ยเออท่านั้นอยากใช้นะ <laughs> ทำไมไม่มีใครเอามารีไซเคิลเลยเนี่ย อืมอืมกลับกลายเป็นว่าท่าวิ่งของจูล่งเป็นท่านี้ซะแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม อืม โอเคถ้าเกิดว่าเอากลับมาใช้ก็ดีนะครับมันสวยดีก็ภาคหกเนี่ยมันไม่ได้แย่ไปซะหมดนะ <laughs> อุ้ยโทษโทษโทษ คนชอบภาคหกก็ผมว่าก็น่าจะเยอะนะโทษทีโทษทีความคิดเห็นส่วนตัวนะ เอ้ยเรียบร้อยครับเต็งฮองไปแล้ว มาหัวหลงมาจูล่งมีชื่อว่าหัวหลงโอหลงอะไรสักอย่างนี่แหละครับอะไรหลงหลงเนี่ย ก็นะครับขนาดชื่อม้ายังตั้งเป็นคำว่าหลงเลยหลงภาษาจีนแปลว่ามังกรนะครับ จูล่งก็ นะครับมีความหมายว่าบุตรแห่งมังกรนะครับเจ้ายุ่นอะไรประมาณนั้นนะนะ มา ตรงนี้ เราต้องเคลียร์ตัวนี้ด้วยนะครับเคลียร์เสือมัน เคลียร์เสือมันออกไปซะเอ้ยง่อก๊กมันต้องมีเสือตามสไตล์นะตามสไตล์ง่อก๊กเอ้ยเฮ้ยเอาเอาเกี่ยวเสือไม่ติด ถ้า <laughs> ติดนี่โคตรฮาเลยนะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุบชุบชุบ ชุบชุบ มา ตัวมีชื่อตายกันไปให้หมดซะ อืมเล่นจูล่งนี่อย่างมันนะครับบอกเลย เอาอะไรเนี่ยมายืนเหงาคนเดียวจูล่งนี่กระโดดสองทีไม่ได้นะครับ <laughs> ดีแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมันโกงไป เหมือนลิปโป้อะถ้าลิปโป้กระโดดสองทีได้ผมว่าตลกนะ <laughs> มันจะโดดยังไงว่าตัวเบลเลอร์เทอร์ขนาดนั้นนะครับ อ่ะเสือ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 อุ้ย โอเคครับเห็นไหมฮะไอ้สามตัวเนี้ยมันก็จะโผล่หัวกันออกมาแล้ว นี่แหละนะครับไอ้สามคนที่ผมหมายถึงเนี่ยไอ้ตัวกระพริบกระพริบบอกตัวนั้นแหละนะครับ จัดมาไอ้พัวเจียงไอ้เจียวขิมแล้วก็ใครอีกแล้วก็จัวจ่องนะครับนั่นแหละนะครับก็คือไอ้สามตัวนี้แหละ จัดมาจัดมาทัวมังกรข้าจะไปฟันคอพวกเจ้าแล้ว มานี่ มานี่ มาอยู่รวมกันอย่าไปไหน นี่เลยแบ่งพลัง แบ่งพลังรอแล้ว จัดมาจัดมาจัดมา มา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  ไอ้ผัวเจียงมึงก่อนเลยจัดมาเฮ้ย นี่แหละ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  เคลียร์ให้หมดในทีเดียวเนี่ยนี่แหละของแท้ต้องแบบนี้ ของแท้มันต้องแบบนี้เนี่ย โอเคครับหมดเกลี้ยงแล้ว ไม่มีใครแล้วนะครับโอเคอาวุธเกิดแล้วครับเรียบร้อยมาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลย นี่ครับมันก็จะไปเกิดตรงนั้น โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะเล่นให้จบเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อกันซะก่อนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมเล่นให้จบเลยแล้วกันนะครับภารกิจครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ยแต่ว่าโอ้โห เล่าปี่ไปนู่นเลยนะครับเล่าปี่เนี่ยมันตายโคตรง่ายนะครับในภารกิจครั้งนี้เนี่ย แล้วก็ต้องรีบเก็บอาวุธนะครับแล้วก็ต้องรีบไปช่วยนายของเราก่อนแล้วกัน อ่ะเราอ้อมมานี่ครับทางลัดทางลัด อ้อมมานี่ โอ้แต่ว่ามุโซผมใช้ไปหมดแล้วว่ะเฮ้ยเล่าปี่ใจเย็นกำลังไปช่วยเมื่อกี้เพิ่งเก็บอาวุธหกดาวมาเนี่ย เอาอะไรเนี่ยใจเย็นๆเฮ้ย <laughs> มาตัดพ้ออะไรตอนนี้ ไอ้คือมันมีไอ้ลูกเกาทันนะครับที่จิวยี่เนี่ยมันวางดักไว้อยู่เนี่ย ก็คือเล่าปี่เนี่ยโดนไปเต็มๆทุกเม็ดทุกหน่วยเลยนะครับโอ้โหทั้งกำเหลงทั้งอะไร ข้ามาช่วยแล้วนายของข้า เอ้ยทำอะไรนายข้า ถอยออกไป องครักษ์มาแล้วเว้ยองครักษ์จูล่งเอ้ยองครักษ์ส่วนตัวนะครับตาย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 โอ้ยโอ้ยเล่าปี่เล่าปี่เล่าปี่อย่าไปโดนอย่างนั้น เล่าปี่กูจะตายเฮ้ยออกมาออกมาเออ เล่าปี่เล่าปี่ไม่ เออเลือดเล่าปี่ขึ้นแล้วเว้ยนี่แหละนะครับขวัญกำลังใจเล่าปี่เพิ่มขึ้น เอ้ยกำเหลงโอ้ยนี่นี่นี่เนี่ยม้าม้าเรามีท่าพิเศษนี่ครับเห็นไหม เอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่นี่เห็นไหมถ้าเราอยู่บนหลังม้าเนี่ยเราโดนธนูยิงเราโดนใครฟันเราจะไม่ตกจากหลังม้าเลยนะครับ มันเป็นความสามารถของม้าสีขาวตัวนี้ไงล่ะ สุดยอดเลยนะครับ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มาไอตัวนี้ใครเนี่ยจิวยี่นะครับจิวยี่ จิวยี่เอออุ้ยจิวยี่แข็งอยู่พอสมควรนะเอาไว้กระบองกระทวนอือแต่กระบองมันไม่คมนะ <laughs> อืออือ มามุโสทวนมังกรเนี่ย จัดมาโหเยอะมากเยอะอย่างเงี้ยโคตรสะใจเลยว่ะ แล้วก็ตามด้วยสว่านทิ่มแทงเนี่ย เอ้ยเอา เอาเอา ทำไมไม่โดนใครเลยเนี่ยทิ่มทะลวงข้ามศตวรรษนะครับชึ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 บแทบจะติดแทบจะติดหลังคาอยู่แล้ว อะไรมันจะสูงขนาดนั้น โอเคเล่าปี่ก็ไปซะนู่นเลย มาเดี๋ยวไปช่วยเล่าปี่ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านเล่าปี่ ท่านนี่ทำไมมันดื้อดึงขนาดนี้เนี่ยหนี หนีซะแบบว่าไม่ไม่รอผมเลยนะทำไมมันไม่วิ่งตามผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโหถ้ามันวิ่งตามผมเนี่ยนะครับ ต่อให้ตายยังไงเล่าปี่ก็ยังอยู่เนี่ย เออเนี่ยแหละเก็บไขมาแล้วเว้ยเก็บไขมาระหว่างทางครับเอาละเอาละรอบนี้แหละมึงสนุกแน่สนุกแน่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเรียบร้อย เราจะพาเข้าไปตรงนี้นะครับ อืม โอเค โอ้โหแต่ว่าเหลือเศษเยอะเลยเนี่ยเออไม่เป็นไรนะครับจบกันดีกว่า นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเยอะไปเยอะไปแล้วคนจะไม่ค่อยดูกันนะครับไม่รู้ทำไม อ่ะจิวท่ายเนี่ย จิวท่ายเอ้ย โอ้ นี่แหละ อาวุธชนะทางพอดีเลย ชึบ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  แตกแล้ว เพชรแตกแล้วเอ้ยเรียบร้อยครับจบ เราก็พาเล่าปี่กลับเกงจิ๋วได้อย่างปลอดภัยนะครับโดยจูล่งภาคเจ็ด <laughs> ดูนะครับเห็นไหมเนียบมากเลยนะครับชุดเขาเนี่ยโคตรเนียบเลย เนียบสุดๆโอเคก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปหน้าสรุปผลอาวุธเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมาเราก็จะมาดูหน้าสรุปผลอาวุธของจูล่งกันนะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับก็ชื่ออาวุธของเขาเนี่ยมันจะมีชื่อว่า Dragon Spear นะครับหรือว่าทวนมังกรนั่นแหละนะครับ มาเรามาเริ่มที่อาวุธห้าดาวกันก่อนแล้วกันนะครับว่าชื่ออะไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ชื่อกันก่อนเลยแล้วกันนะครับชื่อของมันเนี่ยมันจะอ่านว่า Heavenly Dragon นะครับหรือว่ามังกรสวรรค์นั่นแหละนะครับส่วนพลังโจมตีของมันนะครับนั่นก็คือห้าสิบสองนะครับก็ถือว่าเยอะโคตรๆเลยนะครับในบรรดาอาวุธของจูล่งเนี่ยนะโอเคแล้วก็มาดูคุณสมบัติกันบ้างนะว่ามีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มที่คุณสมบัติแรกกันเลยนะครับมันจะอ่านว่า slash นะครับหรือว่าเฉือนความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่าสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูนะครับหรือว่าหนักกว่านั้นเนี่ยก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยตายภายในการโจมตีครั้งเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นท่าที่โคตรดีนะครับควรจะมีติดอาวุธไว้นะครับท่า slash เนี่ยแล้วก็คุณสมบัติที่สองเนี่ยมันจะอ่านว่า roar นะครับหรือว่าเสียงคำรามนะครับก็คือฟื้นฟูเกจบุโซบางส่วนนะครับเมื่อเราเนี่ยเอาชนะศัตรูได้นะครับ ต่อมาเป็นคุณสมบัติที่สามเนี่ยมันจะอ่านว่า Fury นะครับหรือว่าความวุ่นวายนะครับความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่าเพิ่มความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีต่อเนื่องนะครับก็ยิ่งเราโจมตีต่อเนื่องมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งสร้างความเสียหายแบบหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นอะไรพวกนี้นะครับต่อมาเป็นคุณสมบัติสุดท้ายนะครับมันจะอ่านว่า Morage นะครับหรือว่าความขี้เกียจนะครับหรือว่าความขี้ขลาดอะไรพวกนี้นะครับส่วนความสามารถของมันนะครับมันได้บอกไว้ว่ามันจะทำให้ความเร็วโจมตีของศัตรูเนี่ยลดลงนะครับแต่มันก็ต้องแลกมากับการที่ความเร็วโจมตีของเราเนี่ยมันก็จะลดลงเหมือนกันนะครับประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นดาบสองคมนะครับท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ถูกสถานการณ์เนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะครับโอเค ต่อไปก็ถึงคิวของอาวุธหกดาวกันแล้วนะครับ เรามาดูชื่อกันดีกว่าว่ามันชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่ชื่อกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ชื่อของมันเนี่ยมันจะอ่านว่า Dark Dragon Spear นะครับ หรือว่าทวนมังกรทมิฬนั่นแหละนะครับ ส่วนพลังโจมตีของมันนะครับนั่นก็คือ หกสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าโคตรสูงนะครับ สูงมาก สูงพอๆกับลิปโป้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาดูคุณสมบัติอาวุธกันนะครับว่ามันชื่ออะไร แล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ คุณสมบัติแรกนะครับก็คือ Venom นะครับ หรือว่าพิษนะครับ ก็ตามตัวเลยนะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษนะครับเมื่อเราเนี่ยโจมตีนะแล้วก็คุณสมบัติที่สองเนี่ยมันจะอ่านว่า Swiftness นะครับหรือว่าความว่องไวนะครับความเร็วโจมตีของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นคูณสองเลยนะครับเมื่อเราเนี่ยใกล้ตายนะส่วนคุณสมบัติที่สามเนี่ยมันจะอ่านว่า Chain นะครับหรือว่าโซ่ตรวนนะครับก็เมื่อเราโจมตีศัตรูเนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่าดูดศัตรูมาข้างหน้าครับอารมณ์คล้ายๆประมาณแบบว่าใช้โซ่ตรวนเนี่ยตรึงศัตรูไว้อยู่ข้างหน้านั่นแหละนะครับยิ่งเราโจมตีมากเท่าไหร่เนี่ยศัตรูมันก็จะยิ่งดูดมารวมกันข้างหน้าเราเนี่ยประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตกันนะส่วนคุณสมบัติสุดท้ายเนี่ยมันจะอ่านว่า protection นะครับหรือว่าการป้องกันหรือการอารักขาอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนความสามารถของมันเนี่ยมันได้บอกไว้ว่าพลังป้องกันของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับเมื่ออาวุธของเราเนี่ยมีธาตุเหมือนกันนะโอเคก็ประมาณนี้แหละครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ